ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับผม สำหรับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ผมก็จะมานะครับ test เสียงนะครับส่งงานนะครับเป็นชุดในราคานะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผมชุดนี้นะครับก็ นะครับ เป็นชุดนะครับสีชมพูนะครับที่ลูกค้าเลือกครับสีชมพูตัดดำนะครับไฟหน้าดอกเสียงกลางก็จะเป็นสีชมพูมันเช่นกันนะครับผม ครับในสเปคงานนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับในชุดนี้นะครับก็จะเป็นสเปคงานสิบสองนิ้วนะครับ ดอกซับสิบสองนิ้วนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับโครงหล่อไว้คู่แม่เหล็กสองก้อนนะครับจำนวนหนึ่งดอกนั่นเองนะครับแนวตู้ของเราจะเป็นตู้มินิแนวตั้งนะครับผม นะครับ น้ำหนักก็จะประมาณไม่เกินสี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับประมาณนั้นนะครับผม ไม่เกินนะครับ ครับชุดนี้นะครับ ก็จะมีขนาดนะครับความกว้างห้าสิบนะครับจะจะไปจากด้านนี้นะครับห้าสิบนะครับสูงเจ็ดสิบเอ้ยแปดสิบสี่นะครับผมสูงแปดสิบสี่นะครับ นะครับลึกหลังสี่สิบห้านะครับผมสเปคก็จะมีเสียงกลางแปดนิ้วนะครับหนึ่งคู่นะครับหน้าม่วงหมวกแคปล่านะครับแม่เหล็กหนึ่งร้อยยี่สิบไว้สามสิบห้านะครับจำนวนหนึ่งคู่นะครับและเสียงแหลมแหลมจานที่เห็นนะครับก็หนึ่งคู่เช่นกันนะครับ วัดโวลต์อยู่ด้านล่างนะครับผม วัดโวลต์นี่ก็เอาไว้เช็คไฟนะครับในกรณีที่เราเล่นแรงๆนะครับเบสเราไฟตกเกินไปหรือไม่นะครับหรือในกรณีที่เราพ่วงสายกับแบตเตอรี่สิบสองโวลต์ของเราเองนะครับหรือในรถยนต์ของเรานะครับว่าแบตเรา จะเหลือน้อยเหลือมากนะครับเพราะว่าถ้าน้อยน้อยเกินไปก็สตาร์ทไม่ติดก็ยุ่งเหมือนกันนะครับผม นะครับ pre นะครับก็จะเป็น pre เจ็ด band นะครับแยก sub อิสระของตัวนี้เลยนะครับผม pre นะครับผม อ่า pre คาราโอเกะหนึ่งตัวนะครับเล่นไมค์ได้สองช่องนะครับปรับเสียง Echo Delay ได้อิสระนะครับผมเสียงไมค์อิสระนะครับชุดนี้นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องเล่นบลูทูธหนึ่งเครื่องนะครับผมมีฟังก์ชันเล่น ยู เอส บี ได้ Memory Card ได้ เอ เอ็กซ์ ได้ในตัวเดียวกันนะครับบลูทูธได้ระยะไกลพอสมควรเลยนะครับแจ็ค Input นะครับ เอาไว้รองรับสัญญาณอื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นมิกเซอร์นะครับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับสมาร์ททีวีสมาร์ทโฟนนะครับ หรือกล่องรับสัญญาณจานดาวเทียมนะครับทุกรุ่นนะครับที่เราต้องการให้ชุดนี้เป็นชุดขยายเสียงเองนะครับสามารถ เสียบแล้วก็มากดโหมดรับที่ตัว pre นะครับผมสามารถก็เล่นฟังก์ชันตัวนี้ได้เลยนะครับผมเสียงเข้านะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีพัดลมนะครับระบายความร้อนหนึ่งตัวนะครับห้านิ้วนะครับผม ด้านข้างนะครับระบายความร้อนหนึ่งตัวนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผม มีน็อตหัวกระต่ายนะครับที่ผมทำให้ก็คือไว้พ่วงกับแบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับ เพื่อที่จะ ใช้ไฟสิบสองโวลต์ได้สะดวกและง่ายขึ้นนะครับเป็นน็อตหัวกระต่ายนะครับโดยโดยที่เราไม่ต้องใช้กุญแจนะครับผมขันนะครับใช้มือขันก็ได้นะครับ ด้านในนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม มีแอมขับซับนะครับ หนึ่งตัวนะครับผม เล่นเสียงเบสนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแอมนะครับ class A B C Channel นะครับ เล่นเสียงกลางนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ หนึ่งตัวนะครับ ก็มี switching นะครับหนึ่งตัวนะครับจ่ายกระแสไฟให้ทั้งชุดนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามามา test เสียงนะครับ ส่งงานนะครับ พร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าชุดนี้นะครับจัดส่งนะครับ ผมจะจัดส่งให้ถึงมือ เพราะว่าชุดนี้อยู่ในตัวจังหวัดเดียวกันนะครับ อยู่ในจังหวัดมุกดาหารนะครับ ซึ่งตัวของผมเองจะเป็นคนส่งของถึงตัว มือลูกค้าเองนะครับ ครับเดี๋ยวเรามา test เสียงนะครับ ฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับผม นะครับ ชุดนี้นะครับก็ นะครับจัดส่ง นะครับ โดย ตัวผมเองนะครับ เพราะว่าชุดนี้อยู่จังหวัดเดียวกันนะครับ ซึ่งอยู่จังหวัดมุกดาหารนะครับ เป็นจังหวัดเดียวกันกับผมเองนะครับ ส่งถึงที่นะครับ อ่าถ้าเป็นมุกดาหารนี่ส่งถึงที่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงพร้อมๆกันเลยนะครับ
That nice boy I Y A alongside the man J R. Ah yes. Now I wanna do it up, party it up, spend it up, so the whole world knows my love for you is my heart is my love is for you, for you. Now girl, I like you, nothing you can do but give the whole world to her twenty-four seven. She looking so sweet, that kind of body, you don't mind spending all of your time, time, time. And it's not that you're asking me for nothing. I just wanna show you how deep my love is. 'Cause with them girls before, I wasn't feeling so gone, but with you, girl, I'm losing control. Now I wanna do it up, party it up, spend it up, so the whole world knows my love for you is my heart is my love is for you, for you. Now girl, I like you, I don't care who passes my way, Rihanna or Beyonce could holla at me. It doesn't mean a thing, 'cause nothing compares to the joy you bring. Them other girls can go, they don't make me feel so strong. 'Cause with you, girl, I'm losing control. Now I wanna do it up, party it up, spend it up, so the whole world knows my love for you is my heart is my love is for you, for you. I wanna know it, 'cause yeah, we are so big, let's pop them bottles, so big, like superstars, so big, we taking over, so big, we got that love, so big, let's make it global, so big, let's blow it up, so big.
Doing crazy things that I never thought I'd ever do. No, now I wanna do it up, party it up, spend it up, so the whole world knows my love for you is my heart is my love is.
ครับชุดนี้ก็ test เสียงนะครับ ถือว่าสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ ผมเมื่อกี้ได้กดเพลงหยุดแบบกระทันหันนะครับ เพราะว่า โฆษณานะครับเมื่อกี้นะครับ มีโฆษณาเข้านะครับกระทันหันนะครับ ผมก็เลยต้องกดหยุดนะครับ เพื่อที่จะบันทึกเสียงใหม่นะครับ เพราะว่าไม่งั้นก็ติดลิขสิทธิ์นะครับเป็นบางส่วนนะครับ ครับส่วนท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อข้อมูลสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมจะเป็น ไอ ดี ไลน์ Facebook หรือเบอร์โทรนะครับในนามกับผมเองนะครับผม ช่างวัดนะครับผม ศูนย์ หก สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สาม แปด สี่ ศูนย์ นะครับ ติดต่อสอบถามมาเข้ามาได้นะครับ ไม่ทำไม่ว่ากันนะครับ ครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งติดตามผลงานนะครับ ในช่องวัฒน์ ออดิโอซาวด์ ชาแนล นะครับผม ครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับ